หลวงพ่อโต กรุวัดบางกระทิง วัตถุมงคลของสายบู๊กับงานเลี่ยมกรอบในสไตล์แบบซุ้มดอกพิกุลแยกทราย กับที่มาของคอนเซปต์ของดอกพิกุลที่เชื่อกันว่าเป็นเครื่องรางที่มีความเชื่อในด้านโภคทรัพย์ค่ะ เราจะเห็นได้จากการประดับประดาดอกพิกุลไปยังเครื่องรางของขลังหรือวัตถุมงคลหรือเครื่องประดับต่างๆของไทยแท้แต่โบราณดังนั้นซอจึงแนะนำให้ลูกค้าทำซุ้มดอกพิกุลที่เป็นความหมายที่ดีแล้วเล่นลายแบบเรียบๆแยกทรายให้ดูสวยงาม ให้เข้ากับพระกรุองค์นี้ที่มี detail ของความเข้มขลังของเนื้อ ถึง สี่ร้อย ปีค่ะ ด้านหลังนะคะทำการแกะลายให้สวยงามประกอบกับด้านข้าง เพิ่มลูกเล่นให้ดูโดดเด่นมากขึ้นค่ะ กรอบชิ้นนี้ใช้น้ำหนักทองร่วมประมาณ หกถึงเจ็ด กรัมเลยค่ะหลวงพ่อโตกรุวัดบางกระทิงมีอายุมากกว่า สี่ร้อย ปีจัดสร้างในสมัยอยุธยา ซึ่งมีพุทธคุณที่โดดเด่นทางด้านมหาอุดและหนังเหนียวค่ะ และส่วนหนึ่งต้องยอมรับเลยว่าจะมีนักเลงในรุ่นเก่าๆในสมัยก่อนที่นิยมห้อยพระแบบนี้ออกมานอกเสื้อเพื่อบ่งบอกถึงความเก่าในตัวเองค่ะ เชื่อกันว่าท่านใดที่ได้ห้อยหรือสักการะบูชาองค์นี้ ก็จะช่วยในเรื่องของคงกระพันชาตรีและหนังเหนียวอีกด้วยค่ะ วันนี้งานเสร็จแล้วส่งงานสวยๆจะส่งให้ทางไปรษณีย์กับลูกค้าที่น่ารักของเราถึงที่เลยค่ะ